เห็นเนาะ ฮู้ว่าคนไลฟ์ทำท่า
ไป <chuckles> อ๋อ เออว่ะ เฮ้ย เฮ้ย โดนเหลี่ยมหรือเปล่าเนี่ย
เฮ็ด
เราโดนเหลี่ยมหรือเปล่า
เฮ็ดเป็น
เออ
เฮ็ดเป็น
จังไร จังไร จังไรเด้อ กวนมากเลยพี่ FC ครับ ผมจะอ่านบทอย่างเงี้ย แล้วมาจังไรไลฟ์สดเนี่ยอย่างเงี้ย
เออ
แล้วผมจะอ่านได้ยังไงเนี่ย
โอ้
ดูเนี่ยอ่านเนี่ยมาตั้งเยอะแล้วเนี่ย
ผมว่า
แล้วเขามาไลฟ์สดเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันจะอ่านจบหรือเปล่า
ขอบคุณป้าลี่ครับ ผมว่าโดนเหลี่ยมหรือเปล่านะ
ไม่พูด พูดให้ทุกคนดูเอา
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะโดนเหลี่ยมหรือยังไงนะ เนี่ย เดี๋ยวลองหันกล้องไปสิ ลองหันกล้องไปดิ ฟึบ
ป๊อป
เนี่ย เห็นเนาะ
เนี่ย ป๊อป ในความจังไรอย่างไอ้ตุ่มไปแล้ว
โอ้ย
ผมจะบอกให้เลยว่า
ไม่ ไม่ ออฟมันได้
นี่
ความจังไรจากพี่อบ
ไม่ พี่นุก พี่นุกธนดลเนี่ย เขาเป็นคนตั้งใจในการถ่ายหนังมาก เช่นปานีผ่านมาแล้ว เขาจะอ่านจังซี่ล่ะ อ่านจังซี่ล่ะ
อ่านบทบ่
ครับ <chuckles> จริง
ก็บอกว่าหนังสือปอกสือพิมพ์ไปตัว
เจ้าจะได้แสดงกับเราเนี่ย เจ้าสิอึ้งเลย
อึ้งบท
เราลืมบท เจ้าอึ้งแท้ บ่เจ้า